สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเล่าสู่กันฟัง เช่นเคยค่ะนะก็บรรยากาศที่อังกฤษ ตอนนี้ก็เป็นช่วงนะคะเดือนมิถุนายน ก็คือหน้าร้อนแล้วนะคะ แล้วอากาศก็ร้อนนะคะ ได้ใจจริงๆนะคะ คือไม่ร้อนมาก แล้วก็ ไม่หนาวมากแต่เช้าๆเนี่ยมันจะเหมือนหน้าหนาวเมืองไทยนิดนึงนะแต่เนี่ยตอนนี้ก็สายๆแล้วนะก็ไม่ร้อนมากนะ สำหรับคนในอังกฤษแล้วเนี่ยนะหน้าร้อนเนี่ย เป็นเรียกว่าถ้าเขาเห็นแดดเนี่ยนะเหมือนได้รับ ของขวัญ นะจากพระเจ้าเลยนะคะนี่คือสิ่งที่ คนที่อยู่เมืองหนาวเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นนะ วันนี้ซันนี่จะมาแบ่งปันนะคะเล่าสู่กันฟังนะคะว่า คนอังกฤษนะเวลา เขามาเที่ยวชายทะเลนะคะอาหารยอดนิยม ของที่นี่ คืออะไร นะ อาหารยอดนิยมนะคะถ้าเป็นเมืองไทยก็อีกอย่างแต่ละประเทศก็อีกอย่าง แต่ที่ใครนะคนอังกฤษไม่ว่าจะอยู่เมืองไหน ช่วงไหน อาหารที่เรียกว่า เขาจะต้องทานกันทุกคนนะคือ fish and chip หรือปลาทอด ปลาทอดปลาชุบแป้งทอดเนี่ยนะแล้วก็จะกินกับมันฝรั่งอบ นะ แล้วสิ่งที่มันจะเป็น traditional จริงๆก็คือเขาจะกินปลาที่ทอดเนี่ยนะชุบแป้งทอด แล้วก็มันฝรั่งอบเนี่ย นั่งอยู่ ที่ม้านั่งนะและหันไปที่ชายทะเลนะคะ ซึ่งเขาก็มีให้ take away ด้วยนะคะฉะนั้น หรือใครนะคะ posh หน่อยก็คือเรียกว่า ดูหรูดูแพงนะบางคนก็ไปกินที่ร้านเลยนะคะและร้านก็จะมีหลายราคามากๆซึ่ง ร้าน Fish and Chip เนี่ยเวลาอยู่ที่ seaside นะคะหรือว่าชายทะเลเนี่ยจะมีราคา หลายราคานะคะแต่เป็นราคาจับต้องได้ค่ะเพราะว่า คนเราฐานะต่างกันนะคะทางการเงินฉะนั้นเขาก็จะมีให้คนหลายระดับหลาย การค่าใช้จ่ายของแต่ละคนนะให้เหมาะสมฉะนั้นซันนี่ก็ลองมาแล้วนะ ชอบไปที่ ทั้งที่ร้านแล้วก็กินข้างนอกมันได้บรรยากาศต่างกันนะคะฉะนั้น ที่อังกฤษเนี่ยมีหลากหลายมากๆนะคะและหน้าร้อนเนี่ยจะสนุกสนานกันนะคะหลายบ้านนะคะ บ้านทุกบ้านเนี่ยจะมีดอกไม้ ปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะสวนของเขาได้รับการตกแต่งไม่ว่าจะหน้าบ้านสวนหน้าบ้านสวนหลังบ้านนะคะน่าจะคล้ายกับเมืองไทยนะคะแต่แล้วเขาบ้านเขาก็จัดนะได้น่าอยู่นะคะทั้ง ตัวบ้านข้างนอกนะและข้างใน ฉะนั้นอาหารนะคะที่เป็นที่นิยมนะเวลามาเที่ยว ในเมืองชายทะเลของคนอังกฤษก็คือ Fish and Chip นะคะปลาทอด เรียกว่าชุบแป้งทอดและมันฝรั่งทอดค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ใครมาเที่ยวอังกฤษ ใครมาชายทะเลนะคะ แวะมา ทาน Fish and Chip นะคะ ทุกชายทะเลทุกเมือง ทำคล้ายๆกันหมดนะ แล้วก็ วันนี้มาเล่าสู่กันฟังสั้นๆนะคะ ใครอยู่ประเทศไหน ทำอะไร อาหารของ ที่เป็นที่นิยมนะคะ เมืองที่คุณอยู่ ลงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาเล่าสู่กันฟังมาเป็นเพื่อนกันนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ